เริ่มแล้ว งานเทศกาลดินแดงแดนแห่งรักหน้าสำนักงานเขตดินแดงมีร้านอะไรน่ากินบ้างไปดูกัน
จะมี
เริ่มต้นด้วยร้านปังจ๋าไก่กะทิไก่ย่างเสียบไม้ราคา 10 บาท ที่เขาหมักน้ำซอสพิเศษกับกะทิ
Wow.
ที่
ร้านเขามีเนื้อไก่ล้วนตับแล้วก็หัวใจ
ราคา
เดียวคือ 10บาทของเขาที่หมักกะทิมาคือนุ่มมากใครมาต้องลองนะครับต่อมากับร้านปากเป็ดทอด 101ปากเป็ดทอดที่ไม่ได้หากินได้ง่ายๆที่ร้านเขามีทั้งปากเป็ดทอดปีกเป็ดทอดแล้วก็ไส้ทอดนะครับขายราคาชิ้นละ
ตัวไก่ ร้าน
10 บาท 10 ชิ้นฟรีหนึ่งตัวปากเป็ดทอดของเขามาทั้งหน้ากากเป็ดเลยครับส่วนของปากเป็ดกรอบเลยนะครับส่วนที่เป็นเนื้อจะเหนียวนิดนึงมากับร้านเจ้าเฮงไส้กรอกหมูวุ้นเส้นทอดชอบกินไส้กรอกที่ไม่เปรี้ยวมากร้านนี้โอเคเลยนะครับเขาก็ยังมีแหนมปลากายเริ่มต้นที่
ต่อ ใครที่ นะครับ ไทย
40 บาทหลังจากได้ชิมอร่อยทั้งสองอย่างเลยนะครับร้านนี้เรามาแวะทานของหวานกันบ้างนะครับกับร้านข้าวหลามหนองมนมาทางข้าวหลามกระบอกแล้วก็ข้าวหลามช็อตนะครับใครที่ชอบกินขนมจากร้านนี้ก็มาปิ้งกันสดๆที่หน้างานเลยครับต่อมากับร้านขนมหม้อแกงอยุธยามีมาทั้งหม้อแกงไข่หม้อแกงเผือกแล้วก็หม้อแกงถั่วและนอกจาก
นี้ เขามี ส่วน เขา
Wow.
นี้ยังมีตัวขนมเปียกปูนแล้วก็ขนมต้มด้วยนะครับก็ขายไม่แพงนะราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทหม้อแกงขายราคา 50 บาทชิ้นใหญ่เลยนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยเลยต่อมากับร้านดัง
Yummy.
TikTok กับธนาชาใต้ทำว่าร้านนี้ตัวเด็ดเขาอยู่ที่ชีสเลยครับต้องว่าชีสเขาอร่อยเลยนะ แต่ตัวชาจะอ่อนนิดนึงใครไม่ได้กินชานะครับที่นี่ก็มีน้ำลำไยมาขายด้วยนะ
แต่ถ้าใคร
ต่อมากับร้านหอยทอดพอเพียง 30 บาท ร้านนี้ไปที่ไหนก็เจอนะครับหอยทอดกรอบๆรสชาติอร่อยเจอที่ไหนก็ซื้อกลับที่นั่น มาสุดท้ายกับคลิปนี้กับเอาใจสายยำมากนะครับร้านยำท้องทะเลอันดามันชอบกินยำรวมไข่ไข่ปลาหมึกไข่แมงดาไข่ปูว่าจะเป็นยำหอยนางรมยำพร้อมกับน้ำยำรสเด็ดของเขานะครับรวมไข่5สหายอยู่ที่
กับ ไทย หรือ ย ยำ
200 บาทงานก็ยังมีโซนเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างๆมาขายด้วยนะครับที่ชอบดูคอนเสิร์ตเขาก็มีแสดงทุกวันนะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง
ใน ใคร
22 กุมภาพันธ์มาต่อกัน
เดี๋ยว
EP 2 นะฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ